หกศูนย์สอง นะครับ ก็ขออภัยเนาะ โหลดวิดีโอ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด รวมไว้แล้วนะครับ แต่พอมาดูในที่เอ่อรวมเนี่ยนะครับสามคลิปรวมในคลิปเดียวกันเนี่ยหายไปเฉยเลย ขออภัยนะ จี เอ สี่ห้าสามสอง มีหูเหมือนมิกกี้เมาส์